พี่เห็นเลยว่า โอกาสอะค่ะถ้ามันมีเข้ามาปุ๊บเนี่ยในเมื่อมันเกิดวิกฤตตรงนั้นปุ๊บเนี่ยพี่มองว่าโอกาสที่เรามาเจอสิ่งดีๆเนี่ยพี่จะไม่ปิดกั้นตัวเอง แต่พอเกิดวิกฤตโควิดรอบแรกนะคะเมื่อต้นปี 63 ค่ะทำให้ธุรกิจมีผลกระทบอย่างรุนแรงค่ะเพราะขาดรายได้นะคะแล้วก็ร้านถูกปิดนะคะโดย การบริการหายหมดนะคะการขายสินค้าก็ไม่มีเพราะว่าเราเน้นลูกค้าออฟไลน์ซะส่วนใหญ่ค่ะ ลองเอาสินค้าเราไปทำออนไลน์ดูไหมก็เลย โทรคุยกับน้องเอนะคะเป็นจุดเริ่มต้นที่ให้ได้มารู้จักกับบริษัททรีนีตี้ค่ะ พุธที่3มิถุนาพี่ยังจำได้เลยนะเข้ามาบริษัทเนี่ยเขาบอกว่ามีสินค้าแถมให้ด้วยน้องเขาบอกว่ามียาสีฟันแถมแล้วเขาวันนั้นที่พี่มาปุ๊บเขาถามว่ามีเวลาว่างที่จะนั่งดูเหมือน OPP อะค่ะ ตอนพันเข้าไปเนี่ยตอนที่เข้าไปฟัง OPP เนี่ยไปเจอมีน้องอยู่คนนึงก็คือโค้ชแนน นั่งอยู่ข้างๆอุ้ยแต่งตัวมาสวยเลยเราก็เข้ามานั่งฟังเนาะเราก็ถามว่าน้องเข้ามาทำอะไรเนี่ยเขาบอกว่าหนูก็เข้ามาทำธุรกิจแล้วเราก็ถามว่าธุรกิจมันดีเหรอเขาบอกอุ้ยดีสิเนี่ยทำให้เขาปลดหนี้ได้ แล้วพี่ก็ถามว่าแล้วสมุนไพรเขาดีไหมเขาบอกดีสิแล้วก็เขากินน่ะพี่ก็ถามว่าแล้วน้องมีปัญหาสุขภาพอะไรถึงกินตอนที่พี่เปิดใจตอนที่เข้ามาฟัง OPP เลยนะเขาบอกว่าไมเกรนซึมเศร้าโรคเครียด แล้วก็ปวดท้องเมนพี่ก็ถามว่าโหอายุน้อยแค่นี้มีโรคเต็มไปหมดเลยเหรอเขาบอกใช่เขาก็พูดว่าแล้วพี่ก็เลยย้อนถามเขาว่าถ้าพี่ไม่เป็นอะไรอ่ะ พี่อยากกินนะพี่จะสวยไหมพี่ถามคำนี้ก่อนเลยเขาบอกสวยพี่หูอย่างนั้นพี่เอาเลย พี่เห็นเลยว่า โอกาสอะค่ะถ้ามันมีเข้ามาปุ๊บเนี่ยในเมื่อมันเกิดวิกฤตตรงนั้นปุ๊บเนี่ยพี่มองว่าโอกาสที่เรามาเจอสิ่งดีๆเนี่ยพี่จะไม่ปิดกั้นตัวเองในความคิดพี่อะแล้วยิ่งมันทำอะไรที่ง่ายมากบนมือถือแล้วก็ที่เนี่ยเขา support หมดเลยไม่ว่าจะเรื่องของออนไลน์ในเรื่องของเครื่องมือแล้วก็ในเรื่องของข้อมูลทุกอย่างค่ะพี่ไม่เคยเจอบริษัทเครือข่ายไหนที่สินค้าพอมันเป็นตัวขับเคลื่อนนะคะแล้วพี่ก็มองเห็นว่าพอขับเคลื่อนปุ๊บรายได้มันจ่ายง่ายมาก ถ้าคนไม่มีปัญหาบางคนไม่เปิดใจก็จะพูดว่า ก็เหมือนทั่วไปตามท้องตลาดแต่ถ้าคนมีปัญหาสินค้าเราไปแก้ปัญหาเขาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่มองดูแล้วว่าโอ้ธุรกิจตัวเนี้ยไปได้แน่นอน เขามีเครื่องมือที่ให้พี่ทำงานง่ายมาก พี่เลยใช้เครื่องมือตรงนี้ค่ะส่งต่ออันดับแรกพี่ส่งต่อเรื่องสินค้าก่อนพี่มองว่าตัวสินค้ามันต้องเป็นตัวขับเคลื่อนธุรกิจ ถ้าสินค้ามันดีปุ๊บเนี่ยถ้ามันมีการกลับมาซื้อซ้ำ ธุรกิจเกิดแน่นอนแต่ถ้าของมันไม่ดีพี่ว่าครั้งเดียวก็คือจอดก็คือหายละมันไม่มีกลับมาซื้อซ้ำ แล้วก็ที่นี่มีสินค้าดีปุ๊บมีเครื่องมือ support รายได้ไม่ต้องพูดถึงค่ะทรีนีตี้ให้เยอะสุดให้ง่ายด้วยไม่มีที่ไหนเลยค่ะที่พี่ไม่เคยจับพี่ยังหลงเลยหลงเครือข่ายที่นี่ใครพูดอะไรพี่ไม่สนใจพี่จะมองดูว่าคนอื่นพูดไปปุ๊บเขาไม่ได้มาสัมผัส เพราะฉะนั้นเนี่ยเราบอกเล่าที่เราได้อันดับแรกได้ถ้าพี่ไปเจอคนอยากได้ธุรกิจพี่จะคุยเรื่องธุรกิจที่นี่ว่าได้อะไร นะคะถ้าคนที่มีปัญหาสุขภาพพี่จะพูดถึงสินค้าที่นี่ว่าเราดียังไงเจ๋งยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่ตอบโจทย์ได้หมดใครต้องการเวลามาที่นี่ใครต้องการท่องเที่ยวมาที่นี่ เพราะฉะนั้นที่นี่ตอบโจทย์ได้หมด นี่แหละค่ะเธอทำให้พี่มีความรู้สึกว่าใครที่กำลังเจอวิกฤตนะคะไม่ว่าจะเป็นโควิดหรือว่าวิกฤตในเรื่องของการตกงานหรือว่ารายได้ที่อยากเข้ามาอีกหนึ่งช่องทางทรีนีตี้ยินดีต้อนรับ แล้วใครที่ติดต่อเข้ามาหรือว่าพร้อมที่จะให้พี่เป็นผู้ ดูแลหรือว่า นำพาให้ไปสู่ความสำเร็จพี่ยินดีเลยค่ะ